สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ปกติอะเราจะคุยกับ Google แบบเพื่อให้นำทางช่วยช่วยนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่อันนี้ผมจะมาคุยแบบเพื่อนสนิทเลย เดี๋ยวเราไปลองเปิดกันเลยนะครับ เราจะพูดว่า เอ้า อ่ะโอเค เดี๋ยวลองใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะให้ Google ร้องเพลงให้ฟังนะครับอ่ะร้องเพลงให้ฟัง อ้าว โอเค เราก็จะมากดอันนี้กันเลย เยี่ยม โอเค ทำอะไรอยู่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พี่เดียด้วยครับแล้วพี่เดียไปแล้วครับ บ๊ายบาย